สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชูโกต ดานีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาต่อกันนะฮะในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อิสลาม ใน ประวัติชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนแรกเริ่มของการดะอ์วะห์พี่น้องฮะเราได้ เรียนรู้กันมานะครับในชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากท่านได้ทำการประกาศศาสนาเนี่ยแล้วท่านนบีก็ อดทนกับบททดสอบจนกระทั่งว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้อิสลามเนี่ยเข้มแข็งด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการรับอิสลามของ ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบนะแล้วก็ก่อนท่านอุมัรนั่นคือท่านฮัมซะห์บินอับดุลมุตตอลิบซึ่งเป็นลุงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเหตุการณ์ท่านฮัมซะห์ได้รับอิสลามนั้นทำให้ เห็นแสดงเห็นถึงศักยภาพของฮัมซะห์และเห็นถึงความกล้าหาญของฮัมซะห์และเห็นถึงว่าฮัมซะห์นั้นสามารถที่จะ ทำให้แกนพวกบรรดา บรรดาแกนนำของชาวกุเรชเนี่ยเขาสงบได้เพราะอะไรเหตุการณ์ที่เราได้เราได้ได้ได้คุยกันไปว่าฮัมซะห์เนี่ยได้มาแล้วก็ทำให้อบูญะฮัลเนี่ยจากที่เคยทำร้ายเคยรังแกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูญะฮัลก็นิ่ง ด้วยการท้าทายของอบูของของของฮัมซะห์ ฮัมซะห์ท้าทายถึงขนาดว่าวันนี้เนี่ยฉันรับอิสลามแล้วฉันอยู่ในศาสนาของหลานของฉันแล้วใครอยากจะห้ามฉันเนี่ยก็เชิญ มาเลยเหมือนกับท้าทายว่ามาเลยใครอยากจะห้ามฉันใครอยากจะเจอกัน ให้มาเจอกันเลยพี่น้องฮะอิสลามเริ่มมีผู้ที่อะไรฮะ กล้า ท้าทายกับชาวกุเรช ก่อนหน้านี้อิสลามของเราเนี่ยรับอิสลามกันอยู่ในกลุ่มของคนที่อะไรฮะคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่แนวของคนที่อะไรฮะเป็นเป็นเป็นสายนักเลงเป็นคนที่ กล้าที่จะท้าทายกับชาวกุเรชแต่ว่าในปีที่ห้าปีที่ห้าแห่งการหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการ ได้ทำการดะวะห์เนี่ย ได้มีการรับอิสลามของท่าน ฮัมซะห์ และหลังจากฮัมซะห์ ก็เป็นการรับอิสลามของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบพี่น้องฮะในการรับอิสลามของอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยเราได้เกริ่นกันไปในตอนที่แล้วนิดหนึ่งว่า อุมัรเนี่ยเป็นคนที่ รังแกเป็นหนึ่งในบรรดาแกนนำชาวกุเรชที่รังแกซอฮาบะห์ที่รับอิสลามในช่วงแรกๆ เพราะที่ที่ได้มีรายงานจากซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยได้ได้บอกว่าเขาได้รับการรังแกได้รับการทำร้ายจากท่านอุมัรบินค็อฏฏอบจากการที่เขาเป็นคนที่อะไรฮะ ไม่ค่อยชอบอิสลาม ใน ในรายงานที่ ได้มีซอฮาบะห์ได้ ได้รายงานมาเนี่ยนะว่าในการรับอิสลามของ ของท่าน อุมัรบินคอตตอบเนี่ยที่ท่านได้เป็นคนที่ คอยคัดค้านคนที่รับอิสลามเนี่ยได้อุมมุอับดุลลาห์ได้บอกว่าในการในสายรายงานของนางนะเขาได้บอกว่าอินฮุนอินติลากยาอุมมุอับดุลลาห์ มันคือการการเดินไปใช่ไหมมันคือการการออกไปโอ้อุมมุอับดุลลาห์กอลัตนางได้บอกว่า นาม นะนางได้บอกว่าใช่ วัลลอฮิลานุคริจันนะ ฟีอัรดิลละห์ลานัครุจันนะฟีอัรดิลละห์อาดัยตุมูนาวะกาฮัรตุมูนา พวกเจ้าเนี่ยได้ รังแกเราพวกเจ้าเนี่ยได้กดขี่เราฮัตตายะญะอัลลอฮุลานามัครจา เรารอจนกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ให้ทางออกกับพวกเรากอลัตฟะกอลซอฮิบะกุมุลลอฮ์ วะรออัยตุละฮูริกะฮ์นี่คือบทสนทนาระหว่างอบูอับดุลละห์อุมมุอับดุลละห์ผู้หญิงท่านหนึ่งกับท่านอุมัรบินคอตตอบ ที่นางได้มาคุยกับอุมัรอุมัรได้บอกว่านี่มันคือจะไปเหรอ นะในตอนที่จะอพยพไปที่ฮะบะชะห์ และอุมัรได้ถามจะไปนางบอกว่าพวกพวกท่านเนี่ยได้รังแกเราพวกท่านเนี่ยได้ทำร้ายเรา ขอเรารอจนกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ทางออกกับเราและอุมัรก็ได้บอกว่าซับบะฮะกุมุลลอฮ์ ขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้ให้ท่านได้เดินทางไปเป็นการขอดุอาให้นะพี่น้อง อุมัรอับดุลลาห์บอกว่ารออัยตุละฮูริกะฮ์ ฉันได้เห็นเห็นความอ่อนโยน ที่อุมัร ในตอนที่อุมัรได้มามาร่ำลา ลัมอะกุนอารอฮาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนซุมมันซอรฟ และอุมัรก็จากไปวะกอดอะฮซะนะฮูฟีมาอารอ คุรูจนา คือในการที่เราออกมาอพยพไปสู่ดินแดนฮะบะชาเนี่ยทำให้อุมัร เสียใจ พี่น้องฮะ ในบทสนทนาระหว่าง ท่านอุมัรกับซอฮาบียะห์ท่านนี้เนี่ยนะทำให้เราได้เห็นถึงถึงอะไรฮะถึงการการเปลี่ยนไปการเปลี่ยนการเปลี่ยนไปของอุมัรจากเป็นคนที่อะไรฮะ คัดค้านอิสลามแล้วก็จะคอยต่อต้านกับคนที่รับอิสลามแต่ในวันวันที่ได้มีการอพยพไปที่ดินแดนฮะบะชาเนี่ยอุมัรเป็นหนึ่งในเป็นคนที่อะไรฮะเห็นถึงความอ่อนโยนของเขา และอุมัรได้เสียใจกับการที่ ชาวกุเรชเนี่ยทำให้บรรดาซอฮาบะห์ต้องอพยพจากบ้านเกิดเมืองนอนไปพี่น้องอ่ะ คือการอพยพเนี่ยอย่างที่เราได้คุยกันไปในตอนที่อพยพไปดินแดนฮะบะชานะว่ามันคือการจากบ้านเกิดเมืองนอนไป มันคือการจากดินแดนที่เขารักมันคือการจากดินแดนที่เขาเคยอยู่อย่างสุขสบายไปสู่ดินแดนที่ไม่ใช่บ้านของเขาไปสู่ดินแดนที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะอยู่จะนอนจะกินจะอะไรที่ไหนยังไงแต่เพียงแค่รู้ว่าในดินแดนนั้นเนี่ยเขาจะสามารถที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้อย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลาลายุซลัมอินดะฮูอะฮัด ได้ไปอยู่ที่เมืองที่มีกษัตริย์ที่เขาจะไม่ยอมให้ใครถูกกดขี่ข่มเหงณที่เขาก็คือดินแดนฮะบะชะห์ กษัตริย์นัจญาชี ด้วยความรู้สึกของการที่ได้ต้อง อพยพต้องจากไป ของ บรรดาซอฮาบะห์อุมัรเลยมีความรู้สึกนะ มีความรู้สึกในการที่ทำให้ บรรดามุสลิมเนี่ยอพยพ ไปสู่เมืองที่เขาไม่เคยรู้จัก และตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นเห็นถึงอะไรฮะเห็นถึง เบื้องลึกของอุมัร ว่าอุมัรเนี่ยเป็นคนที่มีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่มีจิตใจอ่อนโยน แล้วก็ความอ่อนโยนนี้เนี่ยเข้าไปสู่หัวใจของท่านอุมัรบินคอตตอบ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือ แง่มุมหนึ่งนะพี่น้องที่เราได้เห็นจากจาก จากอุมัรบินคอตตอบแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นหลังจากที่อุมัรรับอิสลามมาว่าเขามีอยู่หลายๆมุมในการที่เขาได้เป็นห่วงเอาใจใส่กับบรรดา บรรดามุสลิม ถึงแม้ว่าอุมัรจะเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะแข็งกับบรรดามุสลิมแต่ ด้วยการที่อุมัรได้ ได้เห็น กับการจากไปของบรรดาคนที่เขาเคยอยู่ร่วมกันในดินแดนมะดีนะห์เนี่ย นะ ในดังในในริวายะห์ของอุมอับดุลลาห์เนี่ยนางได้บอกว่าฟะจาอามิรมินฮาญะตินาทิลกะฟะกุลตุละฮูยาบะอับดุลลาห์ เรารออัยตะอุมัรอานิฟันวะริกะตะฮูวะฮุซนะฮูอะลัยนา อุมอับดุลลาห์ได้บอกว่าอามิรเนี่ยได้มานะได้มามาหาเรามาในเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องความจำเป็นของเรานะแล้วก็ อุมอับดุลลาห์ก็ได้บอกบอกกับอามิรว่ายาอะบาอับดุลลาห์ โออามิร เรารออัยตะอุมัรอานิฟันวะริกะตะฮูวะฮุซนะฮูอะลัยนา ถ้าอยากให้คือประมาณว่าอยากให้ท่านได้เห็นอุมัรเมื่อกี้นี่จริงๆเลย อยากให้ท่านได้เห็นถึงความอ่อนโยนของอุมัรอยากให้เห็นถึงความที่อุมัรเนี่ยแสดงความเสียใจกับการที่เราจะต้องอพยพ จากมักกะนี้ไป อยากให้ท่านเห็นจริงๆเลยอบูอับดุลลาห์ได้บอกว่าอาตอมะติฟีอิสลามิ ได้ถามอุมัรอับดุลลาห์ว่าเธอ เธอมีความหวังในการรับอิสลามของอุมัรเหรอ มันก็ถามด้วยความแปลกใจมากเพราะอะไรฮะด้วยกับความที่อุมัรเป็นคนที่คัดค้านอิสลามอย่างอย่างจริงจังต่อต้านอิสลามอย่างมาก เขาก็เลยว่าเธอมีความหวังกับการรับอิสลามของของอุมัรเหรอ กอละกุลตุนะอัม อุมัรอุมัรอับดุลลาห์บอกว่าฉันได้ได้ตอบเขาว่าใช่ ฉันมีความหวัง คือเห็นความอ่อนโยนของอุมัรเห็นความนุ่มนวลของอุมัรเห็นการที่อุมัรได้เสียใจในตอนที่เราจากไปซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยพี่น้องมันเห็นได้ด้วยกับด้วยกับ ใบหน้าด้วยกับความอ่อนโยนกอลอุมัรอับดุลลาห์ได้บอกว่าอบูอับดุลลาห์ได้บอกว่าลายัสลมุอุมัรลายุสลิมุลายุสลิมุลลซีรออัยต์ฮัตตายุสลิมุฮิมารุนค็อตตอบ ด้วยความที่เขา ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะเขาบอกว่า คนที่เธอเห็นเนี่ย ก็คืออุมัรบินคอตตอบเนี่ยเขาไม่มีทางรับอิสลามหรอก จนกว่าลาของคอตตอบเนี่ยจะรับอิสลาม กอลัต ยะยะซันลิมากานยะรามินฆิลซะติฮิวะกัสวะติฮิอานิลอิสลาม นางก็เลยบอกว่าหมดหวังนะอบูอับดุลลาห์เนี่ยหมดหวัง ในการรับอิสลามของอุมัรเนี่ยเพราะว่าเขาได้เห็น ความแข็งกร้าวของอุมัรแล้วก็ความหยาบของอุมัรความเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่แข็งกระด้างของอุมัรที่เขาเขาได้เขาได้ต่อต้านอิสลาม และตรงนี้เนี่ยได้ให้เราได้เห็นถึง จุดยืนของบรรดาซอฮาบะห์ให้เราได้เห็นถึงมุมมองของซอฮาบะห์ต่ออุมัร ว่าการที่อุมัรเนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่ ต่อต้านอิสลามอย่างหนักเลยทำให้ หลายๆคนไม่มีความหวังในการที่อุมัรจะมารับอิสลามเนื่องจากความ ความอะไรฮะความจริงจังของเขา แต่ว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการ บวกกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ต้องการ นะต้องการที่จะ ต้องการในในการที่จะให้อุมัรเนี่ยรับอิสลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาไว้ในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและอิหม่ามบุคอรีว่า ในบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีนะได้บอกว่าอัลลอฮุมะอิซันอิสลามบิอบีญะฮัลอิบนุฮิชามเอาบิอุมัร ท่านนบีได้ขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้อิสลามเนี่ยเข้มแข็ง ด้วยกับอบูญะฮัลบินฮิชามหรือว่าด้วยกับอุมัรคืออุมัรบินค็อฏฏอบ ท่านนบีขอดุอาให้กับสองคนนี้เนี่ยรับอิสลามเพราะอะไรนะพี่น้องตรงนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์ได้บอกว่าท่านนบีต้องการได้คนที่จะมาเป็นกองกำลังสำคัญ คือเหมือนกับว่าต้องการคนที่เป็นนักเลงที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยเพื่อเป็นกำลังสำคัญของของอิสลามเพื่อเราจะได้ไม่มีใครกล้ามาต่อกรกับเราไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องเราถ้าหากว่าอิสลามมีแต่ทุกคนที่ยอมทุกคนที่ยอมทุกคนที่ยอมอย่างเดียวคือแน่นอนเรามีแต่ความสวยงาม แต่ว่าในทางการป้องกันในทางการหาคนป้องกันเนี่ยเราต้องมีด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องในการทำงานศาสนาในวันนี้เนี่ยเราไม่ใช่เราทำงานศาสนาแต่เพียงอะไรฮะแต่เพียงมองแต่เพียงว่าการเอาหลักการมาเพียงอย่างเดียว การหาคนที่จะมาคอยเป็นคนที่คอยคอย support เราคอยคุ้มกันเราคอยที่จะอะไรฮะทำให้เราได้มีความกล้าในการเผยแพร่ศาสนาพี่น้องเข้าใจตรงนี้นะ คือหาคนที่จะมามาให้ความมั่นใจกับเราในการทำงานศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าถ้าเราเผยแพร่ศาสนา อยู่ในกลุ่มชนที่เขาต่อต้านเรา แล้วมัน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 อาจจะเสี่ยงกับการที่เราจะต้องถูกทำร้ายถูกรังแกถูกกลั่นแกล้ง การที่เราจะหาคนที่เป็นคนที่อะไรฮะคนที่ห้าวหาญอยู่แถวนั้นเนี่ยแล้วคอยปกป้องเราคอยคุ้มกันเราคอยให้ให้การปกป้องเราในการทำงานศาสนาของเราแล้วก็เป็นคนที่ศัตรูของเราเนี่ยกลัวเกรง เป็นสิ่งที่อยู่ในแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำให้เรารู้เพราะฉะนั้นท่านนบีจึงขอดุอาให้อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยให้คนสองคนนี้เนี่ย ใครก็ได้สักคนหนึ่งอบูญะฮัลก็ได้ อุมัรบินค็อฏฏอบก็ได้ กอลท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสได้บอกว่าฟะอัศบะฮะฟะกอดาอุมัร อะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอัสลัม อิบนุอับบาสได้บอกว่า พอเช้ามา อุมัรบินค็อฏฏอบก็ได้ออกมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอุมัรก็รับอิสลาม วะอันอับดุลลาห์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว และอีกคนหนึ่งที่รายงานหะดีษก็คือลูกของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์ อับดุลลอฮ์บินอุมัรได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลลอฮุมมะอะอิซซันอิสลาม บิอะฮับบิฮาไดนิรรจุลัยนิอิลัยก โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงให้อิสลามนั้นเข้มแข็งด้วยกับ คนที่ท่านรักที่สุดสองคนนี้ ก็คือขอสักคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุด ก็คือหนึ่งบิอบีญะฮัลด้วยกับอบีญะฮัลหรือบิอุมัรอิบนุค็อฏฏอบหรือด้วยกับอุมัรบินค็อฏฏอบกอลวะกานะอะฮับบุฮุมาอิลัยฮิอุมัร อิบนุอุมัรได้บอกว่าคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รักมากที่สุดก็คือ คืออุมัร นะเพราะนั้นอิสลามอุมัร เป็นกำลังสำคัญให้กับอิสลามอิสลามอุมัรทำให้อิสลามนั้นเข้มแข็งขึ้นและอิสลามอุมัรทำให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นชูธงแห่งอิสลามเพิ่มขึ้นและ ชูความกล้าให้กับคนที่อ่อนแอเป็นการเป็นเกราะป้องกันให้กับคนที่อ่อนแอได้มีรายงานจากอับดุลลอฮ์บินมัสอูดได้บอกว่ามาซิลนาอะอิซซะอะอิซซะมุนซุอัสลามะอุมัร พวกเราเนี่ยยังยังคงเป็นคนที่อะไรฮะเข้มแข็งอยู่ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งห้าวหาญอยู่ ตั้งแต่อุมัรรับอิสลาม หมายความว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่อุมัรรับอิสลามมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นด้วยกับ ชายคนหนึ่งรับอิสลาม ทำให้ ประชาชาติที่ยืนหยัดอยู่บนบนเตาฮีดบนแนวทางที่ถูกต้อง ได้มีความมั่นใจในการทำอิบาดะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะนักประวัติศาสตร์ได้บอกว่าจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องแสวงหาปัจจัยตัวช่วยในการ ช่วยงานศาสนาของเรา นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความรู้แล้วทางด้านของปัจจัยที่ที่อยู่รอบตัวเราที่จะมาเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือเราคอยอยู่เคียงข้างเราคอยต่อสู้เคียงข้างเราถึงแม้ว่าจะเป็นเป็นคนที่มีจำนวนเพียงน้อยนิดก็ตามแต่เราเราต้องมีเพราะฉะนั้นพี่น้องอะตรงนี้จะเป็นแบบอย่างให้เรารู้ว่าคนที่ในตอนก่อนอิสลามหรือก่อนที่เขาจะเข้าใจอิสลามเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นเป็นนักเลงคนที่ไม่กลัวใครไม่ยอมใครเวลารับอิสลามแล้วเนี่ยให้สิ่งตรงนั้นเนี่ยความเข้มแข็งเขาตรงนั้นเนี่ยความห้าวหาญเขาตรงนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับอิสลาม ไม่ใช่ว่าพอรับอิสลามมาแล้วในการเป็นคนที่หงองกลัวใครไปหมดเลย แล้วก็ไม่เอาประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้เลยพี่น้องดูแบบอย่างตรงนี้นะว่าท่านนบีถึงกับขอดุอา แล้วขอดุอาเอ่ยชื่อคนสองคนที่เป็นนักเลงที่นครมักกะ ที่เป็นคนที่อะไรฮะชาวมักกะเนี่ยเกรงขามก็คืออบูญะฮัลหรือว่าอุมัรเพราะท่านนบีต้องการอะไรฮะต้องการสายนักเลงที่มาคอยคุ้มกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วคอยมาเป็นเป็นกำลังสำคัญให้กับบรรดาซอฮาบะห์ และเราจะต้องไม่ไม่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างเดียวแต่มีความ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีได้กลับไปหาอัลลอฮฺ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺถามว่าท่านนบีมั่นใจกับอุมัรบินคอตตอบกับอบูญะฮัลเลยไหมไม่ใช่ท่านนบีขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้อัลลอฮฺ <coughs> ให้อัลลอฮฺเนี่ยให้อิสลามได้เข้มแข็งด้วยกับ ด้วยกับคนสองคนนี้ และประชาชาติก็ได้ เข้มแข็งขึ้นตั้งแต่วันนั้นเนี่ย อุมัรจึงเป็นหนึ่งในคนที่ มีบทบาทใน ในการเปลี่ยนไปของในการ ในการพลิกมุมหนึ่งของอิสลามพี่น้องอะ เราจะเห็นมุมก่อนอุมัรรับอิสลามเนี่ยอิสลามมุสลิมเราก็ คือยืนหยัดพร้อมกับการถูกรังแก พออุมัรรับอิสลาม ความเข้มแข็งได้มาความกล้าได้มาเพราะอะไรฮะเพราะเขาได้มีคนที่เขามั่นใจว่าคนคนนี้เนี่ยไม่กลัวใครคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ห้าวหาญและอิสลามก็จะแผ่ขยายออกไปด้วยกับ ปัจจัยที่มาช่วยต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องครับในเหตุการณ์รับอิสลามของท่านฮัมซะห์และการรับอิสลามของท่านอุมัรบินคอตตอบเนี่ยเป็นบทเรียนให้เราได้ได้เห็นถึงความสำคัญของการมองปัจจัยรอบข้างในการทำงานศาสนาและของการที่เราจะต้องมีมีปัจจัยต่างๆในการช่วยเหลือเราในการทำงานศาสนาเนี่ยให้รอบด้านและเอาแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้อิสลามได้เข้มแข็ง แม้กระทั่งเป็นในยุคยุคนี้ก็ตามเราต้องการให้อิสลามเข้มแข็งให้อิสลามได้ก้าวไกลออกไปเนี่ยขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอดุอาให้อัลลอฮฺเนี่ยให้คนที่มีความเข้มแข็งมีความห้าวหาญเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในแนวทางของอิสลามได้เข้ามาปกป้องบรรดามุสลิมให้มาปกป้อง อิสลามและให้อิสลามนั้นได้ได้สูงส่งแล้วให้เหมือนดังที่อิบนุมัสอูดได้บอกนะว่ามาซิลนาอิซซะมุนอัสลามะอุมัรเรายังคงเป็นคนที่อะไรนะกลุ่มชนที่เข้มแข็งอยู่ตั้งแต่อุมัรรับอิสลามพี่น้องเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยอุมัรรับอิสลามและซอฮาบะห์จำนวนน้อยๆเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้น และในวันนี้ล่ะพี่น้องให้เรารู้จักการมีความเข้มแข็งรู้จักการยืนหยัดในหลักการอิสลามเอาบทเรียนจากอุมัรบินคอตตอบมาสู่การตัรบียะห์มาสู่การสอนมาสู่การใช้ในการควบคุมใน ที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการควบคุมในองค์กรที่เราดูแลอยู่ควบคุมโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการควบคุมสถาบันครอบครัวหรือว่าเป็นการควบคุมดูแลสถาบันที่เราได้เป็นคนที่เป็นแกนนำในการดูแลหรือเป็นการให้คำปรึกษากับคนที่อยากจะ ทำการเผยแพร่ศาสนาหรือว่าคนที่ท้อแท้ในการทำงานศาสนาแล้วบอกแนวทางเขาและแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องอะแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดะวะห์เนี่ยมีแนวทางมีรูปแบบอยู่ให้เราทำงานศาสนาแล้วก็ดึงแนวทางท่านนบีมาสู่การเผยแพร่อิสลามสำหรับวันนี้เราก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโกตดานีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม